อันที่1วันที่24จันทร์ที่24นะครับ ครับเดี๋ยว เราแจกก็ได้มั้ง ได้ครับ ได้นะครับเดี๋ยว เพื่อนๆเดี๋ยวค่อยมารับแบบฟอร์มแล้วก็จะรู้ว่ามันมีรายการอะไรบ้างนะครับ ผมจะได้ไม่ต้องพูดรายละเอียดในนี้ก็ฝากช่วยประชาสัมพันธ์หน่อยแล้วกันนะครับก็จะได้ ผู้ที่สมัครใจเข้ามาก็จะได้ไวขึ้นนะครับงานเราก็จะทำได้ไวขึ้น นะครับก็ยังยืนที่ใช้รถปัจจุบันเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องด้วยกับเรื่องความผิด นะครับเรามุ่งจะดำเนินคดีกับผู้ประกอบการนะครับเพราะฉะนั้นเราจะปฏิบัติกับท่าน อย่างดีที่สุดนะครับ โดยถือว่าท่านเป็นเหมือนผู้เสียหายในคดีนะครับก็ เราอยากให้ภาคสมัครใจเนี่ยมีให้มากนะครับ เพราะว่าไม่งั้นท่านก็นอนไม่หลับ ก็ยังไม่รู้ว่ารถท่านถูกไม่ถูกยังไงก็มาตรวจซะเลยรู้แล้วรู้รอดไป นะครับ
ก็ตรงนี้จะเป็นตัวเอกสารครับตรงนี้ครับ
เนี่ยค่ะตามแบบฟอร์ม คืออย่างแรกดูก่อนเลยว่าอยู่ใน500เลย
ครับ ใช่ก็คือมีรายชื่ออยู่ใน548คันหรือเปล่า
548 คันหรือเปล่า ค่ะ เรา
ตอนนี้
ในขั้นตอนแรกตรงของรถหรูนี่พอผู้ที่เป็นเจ้าของรถมาเรามีการ
ตรวจสอบดูอีกทีหนึ่งครับแล้วก็จะขอ เป็นวันนัดที่จะเอารถเข้ามาตรวจสอบครับก็จะ